สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับวันนี้ลุงดำก็จะพามาดูต้นทองกวาวนะครับ ทองกวาวแถวนี้ก็เรียกทองกวาวนะครับ ถ้าแถว บางคนอาจจะเรียกว่าต้นดอกทอง แต่แถวอีสานบ้านเราก็เรียกดอกจานนะครับ สีสวยมากนะครับตอนนี้ครับ จะบานตอนหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งหลังจากเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ดอกจานก็จะบานนะครับหรือดอกทองกวาวเนี่ย แต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันครับตอนนี้ลุงดำก็พาชมดอกทองกวาวนะครับ ต้นนี้ดกมากครับ และก็สวยมากเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวนี้เขาไม่ถือกันแล้วนะครับแต่แม้ก่อนนี้ก็ถือว่า ปลูกดีไม่ดีในบ้านเดี๋ยวนี้เขาถือว่าเป็นไม้สวยงามนะครับดอกสวยงามมากเลยครับเนี่ย นะครับปลูก ประดับบ้านก็สวยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้จะมีสีอยู่ประมาณสัก สีส้มมีสีหนึ่งนะครับนี่ก็สี แดงแกมส้มหรือสีส้มออกเหลืองๆนะครับ ที่เห็นสายพันธุ์ในบ้านเรามีแค่นี้ครับ ตอนนี้ลุงดำก็พาเที่ยวยามเย็นๆสวยงามมากครับ มีนกหนูบินโชยมาตาม ป่าไม้นะครับ แล้วก็มากินน้ำหวานจากต้นทองกวาวนั่นแหละครับ สวยงามมากครับตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นหรือ 16 นาฬิกา ย่างจะเข้า 16:30 นะครับ ตอนนี้ลุงดำก็จะพามาดูต้นไม้ ออกเต็มบ้านนะครับ ออกเต็มบ้านเต็มทุ่งเต็มท่านะครับสวยงามมาก เหมือนฤดูคล้ายๆดอกคูณนะครับดอกคูณก็จะบานสวยงามมาก มันเป็นฤดูของใครของมันนะครับ ตอนนี้ก็ดอกจานหรือดอกทองกวาว หรือก็เรียกอีกอย่างหนึ่งก็ดอกทองนะครับ แต่ดอกทองกวาวหรือดอกจานน่าจะเพาะขวดนะครับ ลุงดำก็จะพาเที่ยวนะ เที่ยวชมทุ่งตอนเย็นๆนะครับ สวยมากเลยครับตอนนี้สวยมาก ดอกก็กำลัง จะผลิดอกออกมาใหม่นะครับตอนนี้ ดอกสวยมากเลยครับตอนนี้ ดอกช่อเล็กๆกำลังจะออกนะครับ ช่อใหญ่ๆก็จะกำลังจะร่วงเต็มดินแล้วครับตอนนี้ นี่ดอกร่วงครับ ช่อนี้ก็กำลังจะงาม ครับดอกเล็กก็จะ ลุงดำชี้นี่คือดอกเล็กจะเพิ่งจะออกมาใหม่นี่ครับ ดอกเล็กออกมาออกดอกใหญ่แล้วก็เริ่มจะบานแล้วนะครับ ดอกเล็กครับนี่ดอกใหญ่เริ่มจะบาน ดอกทองกวาวสวยมากเลยครับนี่สวยมากจริงๆนะครับ ข้างบนยอดโอ้สวยมากเลยครับ แต่บ้านเราอยู่กระท่อมชายทุ่งปลูกดอกนี้ไว้ สัก100 ต้นนะครับ นะครับ ให้ลูกหลานดูตอน แก่แล้วหรือไงอ่ะ ให้สบายใจตาม ชายทุ่ง หรือที่หมู่บ้านเราความสวยงาม ความชอบแต่ละบุคคลนะครับ แต่ผมว่ามันสวยดีครับ ดอกไม้เวลาผลัดใบหรือเวลาใบ เวลาเขาจะออกดอกต้นดอกทองกวาวนี่หรือดอกจาน เขาก็จะสลัดใบใหม่ ใบเก่าหมดแล้วครับ สลัดใบเสร็จแล้วแล้วเขาก็จะออกดอกนะครับ พอออกดอกเสร็จแล้วก็ ดอกมันก็จะมี เมล็ดงอกครับเขาก็จะผลิใบใหม่ ใบใหม่เพิ่มความสวยงามอีกทีหนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับตอนนี้ นะครับ ดอกก็ร่วงเต็มนะครับ ดอกก็สวยงาม อ้าวเจอต้นเจ้าบรเพชรนะครับ พืชทนแรงดีที่สุดนะครับ นะครับ ตอนนี้ดอกทองกวาวสวยมากนะครับ ทุ่งนายามเย็น คลิปนี้ลุงดำก็คือ ลุงดำพาชมทุ่งนะครับ เจอดอกทองกวาวตามชายทุ่งนาทุ่งไร่ นะครับ มันก็เป็นดอกไม้สวยอย่าง สวยงามมากนะครับ ดอกนี้ติดตรงติดตาเลยครับ นะครับ สวยมากเต็มนั่นเลยครับ นะครับ ดอกตามธรรมชาตินะครับ สวยมากๆเลยครับ นะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ ชมดอกทองกวาวและดอกจานบ้านเรานะครับ สวัสดีครับ จากลุงดำนะครับ สวัสดีครับ